สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวธนู ตู้เก่าของอสุรานะครับ ทุยของชาร์ปนะครับ ชื่อว่าคันศรทางช้างเผือกนะครับ ครับผมอยู่กับคุณโซนอลนะครับ เอ้ย ถูกแล้วนะครับแต่เขาเล่นตัวตะคูนะครับ นี่ครับคันศร พูดยากว่ะ อันนั้นแหละครับ มันเพิ่มอัตราแม่นยำ 25% ลดเวลาหน่วงนะครับ ใช้ทักษะ1วิ เวลาหน่วงนี่ทุก skill ป่ะครับคุณแบงค์ครับ แล้วก็ลด ระยะหลังใช้ของทักษะนะครับ ทุกทักษะนะครับ ยกเว้น skill จิตนะครับ แล้วเราจะมาลองยิงความแตกต่างระหว่าง ธนูธรรมดากับ คันศรนะครับ เริ่มยังครับคุณแบงค์ครับ อันนี้คือ ศรธรรมดานะครับ ดูความช้าครับ มันก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่ไวมากนะครับ มันก็ถือว่า เรามาดู คันศรทางช้างเผือกที่ลดเวลาหน่วงเวลานะครับ ดูความรัวของมันนะครับ ดูครับ โอ้โหแบบ รัวมากนะครับ เป็นไงครับ ใครสนใจเล่นชาร์ปก็ซื้อมาเลยนะครับ แต่แม่งแพงสัตว์เลยนะครับ เรียบร้อย ก็ คันศร ทางช้างเผือกก็มีแค่นี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาเล่นกับคุณโซนอลให้ดูสักเล็กสักหน่อยนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ขี่อันนี้เนี่ย มาดิมา เรามางัดกันสักหน่อยดิ เก่งจังเลย <laughs> ได้ให้เวลากับดักใช่ไหม เดี๋ยว เด็กมันเล้ามาผมต้องจัดให้หน่อย ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ อะไรหมด <laughs> ยังเราไม่จบ มาดิ มาดิไงเรา ฮะ เก่าจังเลยอะ โซนอลเก่าจังเลย โหย เล่นโง่อย่างเงี้ย เล่นไม่เป็น เอาใหม่นะครับ พี่แบงค์เมื่อไหร่มันจะติดกับดักวะ ไปนะครับท่านผู้ชมครับ ผมว่ามันยากมากนะครับกับการเล่นคุโซโนะ ไอ้ที่มันเดินรอบไปได้ไงวะ เรียบร้อยนะครับ เก่าจังเลย แม่งเปิดเกาะว่ะ เปิดเกาะเกาะทำอะไรได้เพาะเกาะทำอะไรได้ อย่าพูดมากอย่าพูดมาก เอ้ยวางไม่ได้วะ อุ้ยนี่เดินไปติดกับดักเลยนะแบบโชว์โหดไง คิดว่าโหดหรอวะครับ ยอมเถอะใครจะเล่นชาร์ปก็ เจอแบบนี้ก็ปล่อยมือนะครับ เอาดิเอาดิกูยิงเข้านะ โหดู damage นะครับ ดู ตู้นะครับ ดูตู้นะครับ ยังไม่ตายอีก <laughs> ยิงจนกว่ามันจะตายนะครับ เรียบร้อย เปิดพระอบไหมพระอบอยู่ไหน มา เก่งอ่ะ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  มาดิมาดิมาดิมา แต่ถ้าผมเอาจริงก็เป็นงี้นะครับ เอ้ย อ้าวเด็กติดกับดักเฮ้ยมันรอดได้ไงวะ โอเคครับผมกล้าเองนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ